ทุกคนวันนี้นะจะมารีวิวร้านอาหารเจหรูยี่นะคะ เป็นอาหารเจเพื่อสุขภาพทุกคน เปิดมาก็คือดูเมนูเขาสิคือแบบหลากหลายอลังการมาก คือมีซาชิมิด้วยนะ ใครจะไปรู้ว่านี่คืออาหารเจนะทุกคน ไม่มีเนื้อสัตว์เลยสักนิดนึง คือแบบเขาทำได้เหมือนมากแล้วก็รสชาติอร่อยมากด้วยนะทุกคนอยากจะบอกว่ามากินหลายรอบแล้วไม่ได้โอกาสรีวิวสักที คือครั้งนี้ก็คือแบบอ่ะรีวิวสักหน่อยแล้วก็มีแบบเป็นข้าวราดแบบนี้นะทุกคนก็คือแบบราคาถูกมากจานละแบบประมาณหกสิบบาทอะเออคือแบบแล้วก็อร่อยรสชาติดีเวอร์แล้วก็คือชาวต่างชาติก็เยอะด้วยนะทุกคนนี่คือเมนูหลากหลายมาก คืออยากจะบอกว่าร้านอยู่ตรงแถวแถวหัวลำโพงนะทุกคนก็คือถ้าเกิดมาแถวนั้นก็คือปักหมุดมาเลยนะจ๊ะนี่มีเบอร์โทรด้วยนะก็คือโทรไปถามเขาก่อนได้นะจ๊ะเบอร์ประมาณนี้เลย แล้วก็มีรับจัดโต๊ะเจด้วยนะนอกสถานที่อะไรแบบนี้นะทุกคนนี่ที่เราสั่งมานะคะก็คือจะเป็นอันนี้แบบเป็นแกงอ่ะไม่ใช่เขาเรียกอะไรนะผัดผงกะหรี่นะทุกคน อันนี้ก็คือเป็นผัดพริกแกงค่ะนะคะนี่เออก็คือน่าจะเป็นแบบพวก เอ่อโปรตีนเกษตรอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ซาชิมิดูดิทำเหมือนมาก แล้วรสชาติก็โอเคด้วยนะ แล้วก็อันนี้ก็คือจะเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ หูฉลามทุกคนแต่ก็คือเห็ดนั่นแหละ แล้วก็มีเป็นเหมือนแบบพวกวุ้นเส้นอะไรแบบเนี้ย คือรสชาติดีเหมือนกระเพาะปลาน้ำแดงอะไรแบบนี้ นี่ซาชิมิโอ้โห เพื่อนๆบีบมะนาวไปแล้วก็คือจิ้มวาซาบิแล้วก็แบบโชยุนิดนึงคืออยากจะบอกว่า เออ มันทดแทนกันได้นะทุกคน คือแบบ เออเขาก็ทำเหมือนนะ คือดูลายดูอะไรอย่างงี้สิ เห็นไหมเออ นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบแซลมอนแล้วก็ทูน่านะคะ เออ กล้องฉันมันก็จะฟุ้งๆหน่อยนะ คือลืมเช็ดเลนส์กล้องอะทุกคน ต้องขออภัย คือกล้องฟุ้งมาก คืออยากจะบอกว่า เออ กินแล้ววาซาบิขึ้นนะ โอ้ยกลืนน้ำลาย อ่ะ อันนี้ก็คืออะไรน่ะ เออพริกแกง ผัดพริกแกงนะทุกคน อ่ะ กล้องยังฟุ้งอยู่ เออ พริกแกงก็คือได้แบบรสถึงชาติถึงแบบรสถึงชาติอะไรล่ะ รสถึงพริกถึงขิงจริงๆนะทุกคน คือเครื่องแกงเขาก็ดี แล้วก็อันนี้คือดีมาก อยากจะบอกว่าเออ อร่อยนะทุกคน แต่ว่าติดหวานไปนิดนึงนะ ก็คือต้องใส่แบบจิกโฉใช่ไหม เขาเรียกจิกโฉใช่ไหม เออ มันจะแบบเปรี้ยวๆหวานๆพอดีเลย แล้วก็คล่องคอทุกคน ส่วนอันนี้ก็คือเป็น เออผัดผงกะหรี่นะ เออ ก็อร่อยดีนะ อันนี้เขาก็ทำมาเป็นแบบ มีแบบว่าเหมือนกับเป็นกุ้งผัดผงกะหรี่หรืออะไรอย่างเงี้ยนะ ที่น้องสั่งมาคือข้างในมันก็จะเป็นเหมือนแบบออกเป็นเนื้อแดงๆเหมือนกุ้งอะไรอย่างงี้ด้วยนะทุกคน เออ โอ้โห กินเข้าไปคำใหญ่มากจริงๆ นี่แล้วก็เออให้น้องลองชิมนะคะ นี่ก็ลีลามากอะลีลาลีลามาก ยังยังไม่กิน อือหือทนทำหน้าขนาดนั้น อันนี้ก็คือจะเป็นหมูทอดนะคะทุกคนนี่น้องก็กิน ถามว่าอร่อยไหมอ่า ตอบว่าอร่อยนะคะ ดิฉันก็ยังไม่ move on ไปจากแบบซาชิมินะทุกคน ก็คือยังแบบเออ ฉันก็คือ แบบ love อันนี้นะคะ ให้เป็น เอ็ม วี พี นะคะ นอกจากละหน้าตาที่มันจะเหมือนซาชิมิจริงๆ แล้วก็รสชาติก็คือได้ แล้วก็คือระหว่างที่กินก็คือเห็นเขาถือปอเปี๊ยะก็บอกว่าหุ้ยปอเปี๊ยะก็น่ากิน แต่ไม่ไหวแล้วไง คืออาหารมันเยอะมากแล้วนะคะ มากันสามคน อันนี้หมูทอดก็คืออร่อยนะคะ ก็คือ กรอบๆนะคะ ทอดมาแห้งๆนะคะ เออ นี่ก็ยังไม่จบจาก แกงกะหรี่นะคะ ก็กินไปเรื่อยนะคะ คือ อยากจะบอกว่ารสชาติดีราคาไม่แพงนะทุกคนก็คือหมดเนี่ย กินไปก็ประมาณ ถ้าจำไม่ผิดประมาณห้าร้อยกว่าบาทเองอะก็คืออาหารก็คือจานละร้อยกว่าบาทอะไรอย่างนี้นะทุกคน เออ อันนี้เช็ดหน้ากล้องแล้ว โอ้โห ซาชิมิยังไม่ move on เห็นไหมกินไปเลยสิคะสองชิ้นนะคะ ทั้งทูน่าและแซลมอนนะคะ คือชอบมากนะคะ วาซาบิขึ้นจมูกไปอีกนะคะ เออ อร่อยนะทุกคน คืออยากจะบอกว่าแบบบางคนยังจะคิดภาพแบบ เอ้ย อาหารเจจะไม่อร่อย จะแบบไม่หลากหลาย คือมาร้านนี้จ้ะแม่ ลองมาดูจ้ะแม่ร้านนี้นะจ๊ะ คือโด่งดังอยู่เด้อร้านนี้นะ ทุกคนปักหมุดมาได้เลย อย่าลืมมากินกันนะ อร่อยมากเลย